บทที่ 10 การพิมพ์หนังสือภายนอกและหนังสือภายใน ด้วยคอมพิวเตอร์ หนังสือภายนอก หนังสือติดต่อราชการที่เป็นแบบพิธี โดยใช้กระดาษตราครุฑเขียนเป็นหนังสือติดต่อระหว่างส่วนราชการหรือส่วนราชการมีถึงหน่วยงานอื่นใด หนังสือภายใน หนังสือติดต่อราชการที่เป็นแบบพิธีน้อยกว่าหนังสือภายนอก เป็นหนังสือติดต่อภายในกระทรวง ถ้าเป็นหนังสือที่มีสาระสำคัญมากหรือต้องการเป็นแบบพิธีอาจใช้หนังสือภายนอกได้
แบบทดสอบหลังเรียน สแกน QR Code เพื่อทำการทำแบบทดสอบหลังเรียน เพื่อประเมินความสามารถในการเรียนรู้ของผู้เรียนในเนื้อหาวิชาที่เรียนว่า มีความรู้ความสามารถเพิ่มขึ้นมากน้อยเพียงใด และเข้าใจในบทเรียนมากน้อยเพียงใด